สวัสดีค่ะ อยู่กับเตยเต้ยออนแซลนะคะ วันนี้จะพามารู้จัก นี่น้องคนนี้น่ารักมาก พระเอกน้อย เป็นพระเอกร้องลำนำบ่นี่
หึ
หรือว่าเป็นแค่แดนเซอร์อย่างเดียว
แดนซ์ แดน
แดนอย่างเดียว อันนี้น้องการ์ตูนนะคะ
แดนซ์อย่างเดียว การ์ตูนครับ
เอื้อยสิมาทำความรู้จักแล้วก็อยากให้พ่อๆแม่ๆหลายๆคนเพิ่นรู้จักนะคะ
อืม
การ์ตูนนี่เป็นคนอยู่ไสจ๊ะ
ครับเอื้อย อั่น เบิ่งจากสำเนียงก็สิรู้เนาะเอื้อยเนาะ ก็สิบ่คือทาง ทางนี้ดอก ก็มาแต่ชัยภูมิครับ
แม่นแม่น โอ
อำเภอแก้งคร้อ ชัยภูมิครับ
้ ชัยภูมิ
ชัยภูมิ
สิเนอๆไปทางนั้นเนาะอายุเท่าใดแล้วนี่
ชัยภูมิ สิออกแนว อ่า เดือนหน้าสิยี่สิบแปด ครับ
โอ๊ยบ่ต่างกันดอกค่ะเฮ้ยแต่ว่าเราหน้าเด็กอยู่นะเออเราหน้าเด็กอุ๊ยไม่พี่เห็นได้แล้ว
อ๋อ หน้าเด็ก เออ อยากเป็นบักหล้าไงเอื้อย ก็เลยเลยเอิ้นเอื้อย
พี่ก็เข้าใจว่าบักหลาอายุยี่สิบหนึ่งเออยี่สิบยี่สิบแปดแล้วพี่น้อง
อืม อืม ยี่สิบแปดแล้วเอื้อย
เห็นน้องครั้งแรกก็นึกว่าเราแบบเด็กน้อยเนี่ยค่ะแบบว่าบ่คิดว่าเราเสียอยู่ <laughs> ฟื้อเอาแหม่เขาทีมเดียวกันจับมือจับมือเขาทีมเดียวกันนี่เฮ้ยเขามีหมู่แล้ว
เว้าบาปหลาย
เป็นไดแน่มาอยู่นี่
สู้เอาเอื้อย หัวบ่ค่อยดี จำบ่ค่อยได้ แต่ แต่ความเมื่อยนี่สู้เอาได้อยู่ครับ
สู้เอาสู้ได้อยู่
แล้วแต่คนครับ ห่าลางคนหัวดีก็ เขาก็สิเมื่อย เจ็บ สิปวด แต่ผมทนได้ครับ เหลือแต่แบบจำท่าส่ำนั้นครับ
อืมแล้วแล้วการ์ตูนนี่แบบเคยแบบว่าเป็นแดนเซอร์หม้องอื่นบ่หรือว่าจั่งใดหรือว่ามาอยู่นี่ปีแรก
เปิดซิงเลยเอื้อยอยู่นี่
อุ๊ยเปิดใช้คำว่าเปิดซิงเลยบ่
อีหลีเอาอีหลี
เปิดซิงเลยเทื่อแรกเลย
เออ
อุ๊ยเทื่อแรกมาเจออาแบ็คเลยที่สุด
อย่างจังว่ะ จื่อเลยว่ะเอื้อย
แต่แต่ถ้าถ้าเต้นได้นี่แถวหน้านี่โอ้
ก็สิตั้งใจให้ ตั้งใจให้เจ้าของได้นะจ๊ะเอื้อย
มีไอดอลบ่อยู่ในนี้มีไอดอลบ่มีมีไผเป็นไอดอลในท่าเต้น
ครับ ฮะ ก็สิบ่ผู้ถือกล้องเดะล่ะนี่ เต้นได้เต้น
อ้าว สิว่าถือกล้องเดี๋ยวพี่เต้นสะล้วนกว่าหมู่อีก
<laughs> อ๋อ อันนี้ถ้าลาย อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นลายแม่ยิงเนาะครับ ผู้ชายผมก็นี่ล่ะ อ้ายตัง อ้ายอาร์มนี่ล่ะครับ อืม อ้ายอ้ายรุ่นอ้าย
อืม
เอ่อ เขามีประสบการณ์เนาะครับ ครับ
ถ้าเรามีประสบการณ์เพิ่มมันก็สิเก่งคือเขาเจ้าแล้วเราก็ค่อยฝึกฝนเก็บเกี่ยวเอาเข้าใจพี่ก็เคยเป็นปีแรกคือกันแต่พี่พี่โชคดีว่าปีที่แล้วพี่พอมีพื้นฐานมานิดหน่อย
อืมแม่นครับก็ อืม
แต่ว่าปีนี้ปีนี้พี่ก็มาเจอพื้นฐานใหม่คือกันก็คือปรับเราก็จะมีการปรับพื้นฐานใหม่
ครับเอื้อย
บักหล้าก็ได้ปรับพื้นฐานใหม่ไปพร้อมกันเนาะ
ครับ
แล้วถามแหน่ความรู้สึกตั้งแต่มาอยู่นี่รู้สึกจั่งใดเป็น
รู้สึกจั่งใด อ่า
เออ
ก็ส่วนตัวนะครับ อาจสิ คนอื่นก็สิรู้สึกแต่เพิ่นสิกล้าเว้าเข้ากล้องบ่เนาะครับ ก็ เอ่อ หมายความว่าสิเป็นแบบเป็นเครียดเครียด หมายความว่าสิกดดันเจ้าของแหมครับ ครูก็ ครูเขาก็เฮ็ดหน้าที่ของครู แต่เราที่แบบว่าเรายังเต้นบ่ได้นำหมู่จั่งซี้แหมครับ ความรู้สึกก็แบบว่าสิแบบรู้สึกแบบบ่คือหมู่แล้วมันสิย้าน สิแบบสิ สิบ่ค่อยออกท่า บ่กล้ามั่นใจเดะครับ อันนี้ส่วนตัวผมเด้อครับ ก็ทั้งทั้งที่แนมเบิ่งผู้อื่นก็ผู้อื่นเพิ่นได้เบิดแล้ว เรายังบ่ได้มันก็สิรู้สึกจั่งใดล่ะครับเนาะ ก็สิเป็นกดดันเจ้าของ ก็ว่า เออ สิดันเจ้าของให้ได้ครับ นี่ล่ะครับ ก็เลยสู้เอา มีแต่คำเดียว
สู้เอา
สู้เอาอีหลีเอื้อย
ถามอีหลีเนาะ
อืม
ว่าเปิดซิงมาอยู่นี่เป็นปีแรก คิดจั่งใดอยากมาเป็นแดนเซอร์หมอลำ
ครับ คิดจั่งใดแม่นบ่ครับ
เราก็อายุยี่สิบแปดแล้วเดะเนาะ
แม่นครับ ก็เลยว่า เอ่อ สิ่งที่มักเนาะครับ อันนี้ผัดว่าคิดว่ามัก แต่ แต่บ่ได้คิดว่าเจ้าของเต้นได้เลย เต้นแต่ม่วนหน้าร้านอิหยังมันก็คนละแบบเนาะครับ หน้ารถแห่ เต้น หน้า ร้านมันคนละแบบ แต่พอมานี่มันมีสเต็ปมีหยัง อั่น เราต้อง ต้องไปตามสเต็ปเพิ่น ก็เลยต้องคิดจั่งใดว่าติครับ คิดเอาความอยากอย่างเดียว อยากเต้นมันเป็นตาม่วนเป็นตาม่วน
อยากเต้นเป็น เป็นตาม่วน
ผัดทีนี้มันก็ต้องตามกระบวนการขั้นตอนเนาะครับ มันก็เลยค่อยเป็นค่อยไป สู้เอา ครับ
สู้เอา
บ่มีคำอื่นครับเอื้อย
ใช้คำว่าสู้เอาอีหลีเนาะ
ครับสู้เอาครับ ก็
อันนี้พี่เข้าใจอยู่
เออ
เพราะว่าพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่คือกันกับตัวล่ะ
อืม ครับเอื้อย
เรา เเราแบบว่าเราอยากเนาะ เรามัก มักหมอลำ มักเต้น มักหยัง
อืม เออ ความมักเนาะเอื้อยเนาะ ความมักนำ
อย่างน้อยเรามักเต้นแล้วเรามาเต้นให้มันได้เงินพร้อมโลดเนาะ
ถูกเอื้อย
เออ
ต้องนะครับ เออ
นี่แม่นความอีหลี แล้วแบบว่า เออ เมื่อกี้ว่าสิถามหยังวะ คือลืม <chuckles> ลืมคำถามแล้ว
เออ เอื้อย
มีอั่น มีผล ก่อน ก่อนหน้านี้อะเคยเฮ็ดงานหยังมาก่อน
ก่อนหน้านี้ผมเป็น อ่า แอดมินของระเบียบครับ แอดมินฝึกหัดส้มัครเล่น
โอ
ก็จับกล้องซื่อซื่อ ถ่ายตามหมู่ดารา หมู่ อั่น ที่เพิ่นอยากให้ถ่ายก็ไปนำเพิ่น
บ่บ่อยากเป็นแอดมินวงบ่
<chuckles> ก็เลยว่าอยากลองมาเต้นครับ
เนาะแม่เนาะ
ใช้คำว่าลองนะครับ ก็เลยว่าแม่ง
เออ
จื่อแล้วบัดนี้ ก็เลยว่าสู้เอาก่อนครับ ให้ถึงที่สุดครับ
อุ๊ย มัน มันแค่ มันเราบ่รู้ว่าเราปีแรกเราบ่มีพื้นฐานซื่อมันก็เลยเป็นยากยาก
ครับ แม่นครับก็เลย อยู่ได้ญ้อนหมู่ หมู่ หมู่อย่างเอื้อยเนาะ เป็น friendly แหม จักสิเว้าจั่งใดเนาะ ภาษาก็แบบว่า
เออ ก็อยู่นำกันนี่ล่ะ
บ่ได้แบบหยิ่งใส่น้อง บ่ได้เป็นตาย้าน ก็รู้ว่าเมื่อยนำกัน ก็เป็นกำลังใจให้จั่งซี้แหมครับ
อยู่จั่งซี้ล่ะ มีหยังก็ปรึกษากันได้ เราก็อยู่กันแบบครอบครัวผู้บางคนมานั่งให้กำลังใจ
อืมเออ แม่น นี่ครับเอื้อยอันนี้ เอื้อยอันนี้ ชื่อเด้อครับ อันนี้ เอื้อยอันนี้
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 ชื่อรันนี่ค่ะแต่เขาพิมพ์ให้ผิด
เอื้ออันนี้เด้อ
อ๋อเขาพิมพ์ให้ผิด
เอื้อยอันนี้เด้อ
เอื้อยอันนี้
แม่
ชื่อเอื้อยอันนี้
สู
ก็พิมพ์เลาผิดโพด
แอดมินพิมพ์ผิดต้องการน่าจะเป็นแอดมิน
ก็เลยกลายเป็นเอื้อย
อันนี้
ใหม่ต้องพิมพ์ใหม่เลย
เอา เอาแต่ว่าอันนี้เว้าเรื่องจริงเดะ พ่อพ่อเลาหาแอดมินอยู่
อืม อ้าว อีหลีติเอื้อย
เลาหาแอดมินอยู่ เลาอยากมีคนถือกล้องอิหยังซี้
อ๋อ
แต่ว่าถ้าตูนมีพื้นฐานตูนเคยเฮ็ดอะ ตูนก็มาเปิด
ตุล
เปิดช่องแล้วก็บ่ซั้นก็เฮ็ดช่องพ่อก็ได้
เอื้อยตูนหมายความว่าแอดมินอยู่เนี่ยเพิ่นก็มีผู้เดียวหรือสองคนหรือจั่งใด
แม่น
แต่หมายความว่าคิดคอนเทนต์น่ะบ่ยากดอกเอื้อยเอ้ย ถ่ายนำพ้อเลา
แม่น เพิ่น เพิ่นต้องการคนแบบคิดไอเดีย
จ้ะ
คิดคอนเทนต์ช่วยเลาจั่งซี้นะ
อ๋อ
แต่ว่า
เออ ๆ
อันนี้ถ้า แต่อยากให้ อยากให้ตูนแบบว่าสร้างตัว
อืม ครับ
สร้างตัวตน
แม่นได้กำลัง
เหมือนพี่พี่ตอนนี้พี่ก็พยายามสร้างตัวตนคือกัน พี่ก็พยายามถ่ายคนนู้นคนนี้จ้ะ
ครับ
ไปเริ่มเลย
ส่วนตัว
อีหลี ส่วนตัวเองเลย
ส่วนตัวหมายความว่า ขอบคุณเด้อเอื้อย อั่น เอื้อยเว้าความจริง ตูนบ่เฮ็ดเนาะ คือเอื้อยเป็นครูบอกตูนเนาะ
แม่น
แต่ผัดนี้ของเอื้อยเดะ
แม่น
ถ่ายแต่เจ้าของบ่ถ่ายหน้างามงามเจ้าของแหน่ติ รึจั่งใด
บ่บ่ บ่ บ่
โอ๊ย ย้านแต่ผู้อื่นอ๋อเป็นส่วนตัวเด้อ
เอาก็ก็มีอยู่บางคลิปก็ถ่ายเจ้าของอยู่หลังๆก็สิถ่ายแบบถ่ายเน้นคนอื่นว่าว่าเพิ่นก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นช่องเราเพิ่นก็อยากเบิ่งคนอื่นนำจั่งซี้น่ะ
อ๋อ เออ โอเค
อีกอย่างหนึ่งคือเราพี่อะความตั้งใจพี่คือพี่อยากเสนออยากช่วยโปรโมต
อืม ครับ
วงพร้อมแล้วก็ช่วยช่วยเสนอตัวตนช่วยเสนอทุกอย่างทุกสิ่งน้องน้องแต่ละคนที่แบบเออนิสัยดีมีการพัฒนาหรือว่าเพื่อเผื่อว่าวันหนึ่งมันอาจสิมีผู้เข้ามาเบิ่งเพราะว่ามันบ่มีไผเฮ็ดเลย
ครับเอื้อย
ถ้าคุยกับพ่อแม่นบ่คุยกับพ่อพ่อก็บอกว่าอยู่นี่บ่มีผู้ใดเฮ็ดช่อง YouTube บ่มีไผอั่นโปรโมตวงบ่มีไผเฮ็ดหยังเลยแต่
อืม ครับเอื้อย
พี่กับพวกตังกับอาร์มกับดิวเนี่ยด้วยความที่เราอะพี่เคยอยู่อั่นสาวน้อยมาก่อน
ครับเอื้อย
อันนี้ก็ยอมรับว่าเราได้ประสบการณ์เราได้วิชาความรู้เราก็อยากเอามาใช้อยู่ตรงนี้ใช้พัฒนาเจ้าของใช้อีกอย่างหนึ่งมันมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เฮ็ดให้เราคนรู้จักเราแหม
อืม
พี่อาจสิบ่ได้เข้าหน้ากล้องดู๋แต่ว่าเขาก็รู้ว่าเออเขามาเบิ่งช่องนี้ก็สิได้เห็นคนนี้เขาเบิ่งช่องนี้ก็ได้รู้จักผู้นี้จั่งซี้น่ะค่ะพี่ก็เลยอยากถ่ายน้องน้องหลายหลายคนอีกอย่างหนึ่งพี่ก็เป็นการรู้จักเนี่ยทำความรู้จักไปในตัวพี่บ่รู้เดะว่าโตถ้าพี่บ่มาสัมภาษณ์โตบ่มาถามแบบตรงตรงซี้พี่ก็บ่รู้ว่าเราอายุใกล้เคียงกัน
ครับเอื้อย บ่เป็นหยังผมนับถือ
พี่ คือพี่พี่
ผมนับถือด้วยศักดิ์เนาะ เขาเอิ้นว่าหยัง แล้วแต่คนถือ แต่ผมด้วยความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเนาะ
แม่นแม่น
แบบว่าเอื้อยเข้ามาก่อน ผมก็ส่วนตัวผมสะดวกใจหรือถ้าเจ้าตัวอยากให้เอิ้นเสมอกันได้เบิดเลยครับผม
พี่ พี่พี่ก็เห็นน้องแหละก็เลยรู้สึกว่าเอ้าไม่แต่เข้าใจว่าน้องอายุแค่ยี่สิบเออออตอแบบบ่คิดว่าสิอายุส่ำนี้แล้วคืออายุอายุหลายกว่าอาร์มี่อีกเดะ
อ๊อต๊อว่าติเอื้อย <chuckles> แต่ผมก็นั่นล่ะ แต่ผมสินับถือพี่ตัง เอิ้นว่าพี่ตัง แต่อามผมก็อันนั้นอยู่แล้ว
ไอ้ไอ้ตังไอ้ตังก็น่าจะรุ่นรุ่นเดียวกันยี่สิบเก้าไอ้ตังเป็นอ้ายโตอยู่
แล้วแต่จังหวะ แต่ผม ครับ ผมนับถือความสามารถที่ว่าเก่ง ผมเอิ้นอ้ายเบิดเลยเดะ
แม่น
ผู้ใดสอนผมได้น่ะเอื้อย
คือกัน
เออ
นี่แหละเป็นวิสัยทัศน์ที่ดีเพราะว่าเราเราเป็นผู้เข้ามารุ่นเราก็ต้องเคารพคนที่อยู่ก่อนถึงเพิ่นสิอายุน้อยกว่าเราหรือจั่งใดแต่เพิ่นมีประสบการณ์เขาเรียกว่าเป็นครูเราอีกคนหนึ่งเป็นรุ่นพี่นะคะ
ครับเอื้อย เราสลับกล้องกันบ่เอื้อย ให้ผมถ่ายเอื้อยบ่
บ่
<chuckles> ให้คือเป็นตาสัม
มันเคยถ่ายแต่
คือเป็นตาสัมภาษณ์แท้วะ
มันเคย
คือเว้าดีแท้วะ
มัน มันเคยแต่แบบว่าเคยแต่ถ่ายคนอื่นแม่นบ่บัดนี้มันรู้สึกว่าถ่ายเจ้าของ
เออ อืม เฮ้ย แต่เอื้อยเว้าเก่งอีหลีเดะ เอื้อยเว้าแบบเป็นตาอยู่หน้ากล้องแหมเอ้า
เออ เอาเหรอ
อีหลีเดะนี่
บ่ล่ะก็ฝึกเอาค่อยๆฝึกเอาโอเคนะคะอันนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่มาให้เอื้อยสัมภาษณ์เด้อฝากเป็นกำ
ภูมิใจครับเอื้อย
แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องการ์ตูนนำนะคะ
ครับ แล้วก็
ปีแรกกับศิลปินภูไทเลยแต่ว่าก็เจอครูระเบียบคือเก่า <laughs> ครูเก่าหนีบ่พ้นเลาคือเก่า
หนีบ่มุม <laughs>
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณหลาย ๆ นะครับเอื้อย
ค่ะ